เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หวานกันสุดๆเลยค่ะ แถมยังเป็นคู่สายบุญอีกด้วยสำหรับอ๊อฟ ชนะพลและฮาน่า ลีวิสนะคะ ล่าสุดทั้งคู่ค่ะได้โพสต์รูปขณะทำบุญที่วัดป่าธรรมชาติดอยงามจังหวัดเชียงใหม่ โดยคุณอ๊อฟค่ะได้โพสต์ข้อความว่าถวายองค์พระประธาน พระมหาพุทธจักรพรรดิทรงเครื่องแบบล้านนา ณ วัดป่าธรรมชาติดอยงาม พระประธานองค์นี้ทำจากเนื้อสำริดที่ผสมพิเศษ จะช่วยให้มีอายุได้อีกหลายร้อยปี ถวายไว้เพื่อเป็นที่สักการะแด่สาธุชนทั้งหลาย ได้ใช้กราบไหว้บูชาขอพรและทำพิธีต่างๆ ดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมแล้วก็เป็นสะพานบุญครั้งนี้ ขออนุโมทนาบุญกับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ รวมทั้งแฟนคลับทุกท่านที่ได้ร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับ ดีใจที่ได้ทำบุญร่วมกันนะครับ ยอดเงินร่วมทำบุญนั้นทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท พร้อมสบายห่มองค์พระประธานและอุณาโลมสำหรับติดนราชก็คือหน้าผากนะคะ อุณาโลมยอดพลอยโกเมน พระประดับล้อมด้วยพลอยนพเก้าเพื่อเป็นสิริมงคล ฝีมือการทำจากช่างทองหลวง และหัวใจองค์พระพิธีแบบล้านนา เครื่องเงินใส่พลอย ไข่มุกดำและน้ำผึ้ง สุดท้ายนี้เมื่ออ่านจบแล้วพนมมือแล้วเอ่ยคำว่าสาธุพร้อมกันดังๆสามครั้ง สาธุ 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 ปลอบุญหน้าฟ้าใหม่เจอกันใหม่นะครับ กัลยาณมิตรทั้งหลาย
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Insight ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ